หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน ขับฟรี 120 วัน หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089 944 6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มที่เรื่องดีๆกันก่อนต้อนรับเช้าวันอาทิตย์เดือนพฤษภาคมเดือนใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีพลังในการสู้ชีวิตต่อไปในปีนี้ สโมสรประกาศรายชื่อนักเตะลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประกอบด้วยคริสเตียโนโรนัลโด ดาบิดเดเคอาและเนมันยามาติช พลพรรคผีแดงต้องการเทคะแนนให้ใครเป็นพิเศษสามารถโหวตได้ที่แอปของสโมสร ต่อกันที่ฮวนมาต้าออกมากระตุ้นน้องๆภายในทีม เชื่อว่าสโมสรจะก้าวไปสู่ยุคใหม่เต็มตัว ภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากและตนก็พร้อมมุ่งมั่นเต็มที่ใน3นัดสุดท้ายของซีซั่น ทุกเกมที่เล่นให้กับทีมคุณสามารถเล่นให้ดีได้ แต่ในฐานะแฟนบอลสิ่งที่ผมอยากเห็นคือทุกคนช่วยกันเล่นต่อสู้ร่วมกัน เป็นตัวแทนของสโมสรอย่างดีที่สุด นั่นเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจ เป็นสิ่งที่สโมสรควรได้รับจากพวกเรา เมื่อถูกถามว่าเอริกเทนฮากจะเข้ามาทำให้แฟนๆมีความหวังมากขึ้นหรือไม่ มาต้าเผยว่าผมเข้าใจความผิดหวังของแฟนๆนะ เพราะผมก็ผิดหวังเช่นกัน แต่ทีมยังมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นรออยู่ กับยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามองไปที่เกมกับเบรนท์ฟอร์ดหวังเก็บ3แต้มให้ได้ และเซ็นสัญญานักเตะใหม่มาสู้เพื่อแฟนๆ เมื่อใดที่ก้าวลงสู่สนามมันพิเศษเสมอ เราควรจบฤดูกาลให้ดี เพราะนั่นคือสิ่งที่แฟนๆควรได้รับ พี่ฮวนให้สัมภาษณ์ยอดเยี่ยมอีกแล้วครับ ขอให้โชคดีกับเส้นทางในอนาคต นายเป็นนักเตะที่แฟนๆรักมากที่สุดคนหนึ่ง คารวะจากใจพวกเราพลพรรคผีแดง ข่าวเศร้าเมื่อคืนที่ผ่านมามิโนเลโอล่าซูเปอร์เอเย่นคนดังได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ เป็นการจากไปด้วยโรคประจำตัวที่เขาต่อสู้มาระยะหนึ่งแล้ว ครอบครัวของเขาได้ออกมาคอนเฟิร์มผ่านโซเชียลมีเดีย พวกเราขอแจ้งข่าวการจากไปของเอเย่นผู้ที่ใส่ใจนักฟุตบอลมากที่สุด และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา มิโน่ต่อสู้กับโรคอย่างสุดความสามารถ เหมือนกับที่เขาเจรจาต่อรองผลประโยชน์เพื่อนักเตะในความดูแลของเขา เขาทำให้ครอบครัวภูมิใจมากๆ เขามีความผูกพันกับนักเตะหลายคนซึ่งอยู่ในความดูแลมาโดยตลอด สร้างตำนานหลายสิ่งหลายอย่างให้กับวงการฟุตบอลยุคปัจจุบัน เขาจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของมิโน ไลโอล่าด้วยครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมดวลเบรนท์ฟอร์ดคือวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 3 พฤษภาคมแข่งขันเวลา 02:00 ตรงที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด เฟร็ดมีโอกาสที่จะกลับมามีชื่ออยู่ในทีมหลังบาดเจ็บไปในเกมพบเอเวอร์ตัน ส่วนจาดอนซานโชยังไม่พร้อมมีอาการทอนซิลอักเสบ เอดิสันคาวานี่กลับมาซ้อมเบาๆเมื่อวันศุกร์แต่สภาพร่างกายยังไม่ดีนัก แฮร์รี่แม็กควายและเจสซี่ลินการ์ดต้องรออัปเดตจากบทสัมภาษณ์ของลาฟลังนิกก่อนเกม 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนยูไนเต็ดในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดวิดเดคา กหลัง 4 คนเดโกดาโล วิกตอร์ลินเดเลิฟ ราเฟลวาลานและอเล็กเตเลส กองกลางสกอตต์แมคโทมิเน เนมันยามาติช และบรูโน่แฟร์นันเดส ตัวรุก 3 คนฮวนมาต้า แอนโทนีอิลังกา และคริสเตียโนโรนัลโด ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่คริสคาวานาส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือพอลเทียนี่ ผมมีอีกหนึ่ง line-up ที่น่าจะตรงใจแฟนๆ หลายคนจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ ที่เอาใจแฟนบอลสุดๆ อยากเห็นนักเตะดาวรุ่งได้สัมผัสเกมท้ายซีซั่น มีโอกาสไม่เยอะที่จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนแบ็กซ้ายเป็นอาวาโร เฟร์นันเดส เติมกองกลางฮันนิบาล เมบี้ลงมา และเปลี่ยนปีกซ้ายเป็นอเลฮันโด กานาโช แฟนเพจแฟนช่องท่านใดชอบแผนนี้พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ มุมมองของสื่อแบ่งออกเป็น 2 ทาง ทางแรกมองว่าลาฟลังนิก จะยังคงใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ไปก่อนสำหรับ 3 เกมที่เหลือและค่อยๆ ปล่อยดาวรุ่งลงเป็นตัวสำรอง กับอีกทางหนึ่งอาจจะกล้า drop นักเตะใกล้หมดสัญญาไปเลย และให้ดาวรุ่งได้สัมผัสเกมมากขึ้น แต่หลายๆคนในสโมสรเชื่อว่าผู้เล่นดาวรุ่งบางคนควรได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างแล้ว เพราะทีมแทบจะไม่เหลือลุ้นอะไรในพรีเมียร์ลีก ประเด็นของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่มีข้อสงสัยจากแฟนๆ ฮันโยคิมวัตเคหัวเรือใหญ่ของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดเผยว่าสโมสรต้องใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา ในดีลของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์มิเช่นนั้นตอนนี้ฮาแลนด์อาจจะย้ายมาอยู่ที่ปีศาจแดงไปแล้ว ในอดีตนั้นโอเลกุนาโซชาต้องการตัวดาวยิงชาวนอร์เวย์เป็นอย่างมาก ตัวนักเตะจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาวเตะวัย 21 ปีพร้อมแล้วสำหรับการออกไปหาความท้าทายใหม่ในเส้นทางอาชีพค้าแข้ง ซึ่งอดีตสโมสรของคุณพ่ออาฟิงเก้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของฮาแลนด์ไปครอง ทีมเสือเหลืองมั่นใจว่าจะหานักเตะแบบฮาแลนด์เข้าไปทดแทนการขาดหายไปได้ ทั้งหมดเป็นรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนที่อ้างอิงคำพูดของบอร์ดบริหารดอร์ทมุนด์สิ่งที่ยังเป็นคำถามและแฟนๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยสบายใจ คือตำแหน่งกัปตันทีมในฤดูกาลหน้า ด้วยฟอร์มการเล่นและอิทธิพลในห้องแต่งตัวทำให้สื่อพยายามกดดันเอริกเทนฮากทบทวนผู้เล่นที่จะรับบทบาทนี้ใหม่ ข้อมูลจากวงในสโมสรชี้ว่าจะยังไม่ทราบว่าใครจะสวมปลอกแขนอันทรงเกียรตินี้จนกว่าเทนฮากจะเข้ามาทำงาน แต่ลาฟ รังนิกในฐานะที่ปรึกษายืนยันแล้วว่าเขามีคำแนะนำที่จะมอบให้นายใหญ่คนใหม่ถ้าเทนฮากต้องการ ปกติที่ผมทำงานในเยอรมันทีมจะให้สิทธิ์แก่ผู้เล่นด้วยกันเองในการเลือกผู้นำลงสนาม แต่ละคนมีสิทธิ์เสนอชื่อ ในทีมจะเลือกมา 4-5 คน แล้วเราจะมีสภาผู้เล่นเกิดขึ้น โดยให้ทุกคนในทีมโหวต นักเตะคนใดได้รับคะแนนสูงสุด คนนั้นก็จะถูกพิจารณาให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ รังนิกรู้ว่าโค้ชหลายคนไม่ทำแบบนั้น แต่ถ้าเป็นเขาเขาจะทำ ซึ่งเรื่องนี้เทนฮากต้องเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเอง กัปตันทีมที่เป็นผู้นำในสนามต้องมีความเด็ดขาด ดุดัน ทั้งบุคลิก ฟอร์มการเล่น และทรงอิทธิพลภายในทีม กำหนดหรือเปลี่ยนแปลงฟอร์มในสนามได้ ก่อนที่ผู้จัดการทีมจะแก้เกม ตัวเลือกกัปตันทีมที่ถูกพูดถึงนอกจากแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วมีคริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันเดส และเดวิด เดเคอา ถ้าใช้วิธีการเลือกตามแนวทางนี้น่าสนใจนะครับ เพราะคนที่ได้รับเลือกคือเสียงส่วนใหญ่จากนักเตะทุกคน และห้องแต่งตัวก็จะแข็งแกร่งกลมเกลียว และพร้อมสู้เคียงข้างกัน วิดีโอนี้เสียงอาจจะก้องๆหน่อยเพราะผมเดินทางมาต่างจังหวัด ใช้อุปกรณ์ชุดเคลื่อนที่เร็ว อาจจะฟังดูไม่คุ้นเคยและแปลกไปบ้างต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่ติดตามพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ